ปกติเราก็พยายามส่งเด็กแข่งประกวดกันอยู่แล้วเนาะก็ถือว่ามันเป็นการสร้างชื่อเสียงของมหาวิทยาลัยนะครับ วิทยาศาสตร์เภสัชกรรมเนี่ยคือศาสตร์ที่เนี่ยทำพวกเนี้ยพวกยาเครื่องสำอางอาหารเสริมนะครับ มันจะเป็นศาสตร์เดียวๆกันจริงๆแล้วนะครับ แต่ถ้าทำยามันจะมีความซีเรียสขึ้นในอีกระดับหนึ่ง เน้นความถูกความแม่นยำความอะไรมากขึ้นนะมากเยอะๆ มีข้อจำกัดหลาย ๆ อย่างนะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องสำอางจะเน้นไปทางเชิงครีเอทีฟมากกว่า ความคิดสร้างสรรค์ฉลากก็จะมีลูกเล่นมีสีสันอย่างเงี้ยครับ สมมุติทำยาหม่องของเด็ก 2 ทีมนี้นะเด็ก วิทยาศาสตร์เครื่องสำอางก็จะสีสันออกมาสดใส บอกนู่นบอกนี่อะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นเด็กเภสัชมันจะแบบต้อง strict ว่าต้องมีคำนั้นมีคำนี้อยู่ด้วยอะไรเงี้ยครับ ปกติดีใจแหละครับดีใจเนาะจริงก็ดีใจเด็กทำได้ เพราะว่าถ้าถามถึงว่าถึงคู่แข่งที่อยู่ในเวทีนั้นนะครับ ผมก็พอรู้เนาะ คณะอื่นเขาจะเป็นเด็กปี 3 ปี 4 กันปี 4 อะไรเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ นะของเราเด็กปี 2 นี่ไม่ได้เข้าแลบด้วยซ้ำไปนะครับ กล้าขึ้นเวทีผมก็ดีใจละ
ค่ะความรู้สึกตอนแรกก็ตกใจแอบตกใจนิดนึงนะคะที่ได้รับรางวัลค่ะแล้วก็ดีใจค่ะที่เราสามารถพัฒนาศักยภาพของเราที่จะทำให้เราได้รับรางวัลค่ะแล้วก็ ภูมิใจที่แบบว่าสามารถทำให้ตัวเองก้าวกระโดดไปอีกขั้นหนึ่งค่ะตอนแรกนะคะในส่วนผสมของเราก็มีเรื่องข้าวมาด้วยแล้วเราก็จะชูวัตถุดิบอันนี้ค่ะแล้วก็อยากทำให้ชื่อทีมของเราเป็นที่จดจำของในคณะกรรมการหรือว่าหลายๆคนค่ะก็เลยชื่อทีมว่าข้าวติดคอค่ะ
ตัวผลิตภัณฑ์เราก็มองเห็นปัญหาค่ะมันเป็นจุดเล็กๆใช่ไหมคะที่แบบเราไม่ได้กล้าเอาออกมาพูดหรือว่ามาเปิดให้ใครดูค่ะแล้วก็แบบเราก็เลยคิดถึงจุดดีแล้วก็เราก็นำตรงจุดเนี้ยค่ะไปค้นหาว่ามีใครที่แบบมีปัญหาเรื่องพวกนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ได้เห็นปัญหาหลายๆอย่างค่ะซึ่งแบบเขาไม่กล้าพูดออกมาแต่เขาจะแบบ เอาไปพูดตั้งเป็นกระทู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยเป็นที่มาของผลิตภัณฑ์ของเราค่ะค่ะก็จากที่เราเห็นกระทู้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้หญิงนะคะแล้วก็แบบแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาไปคุยกันเขาก็จะมีการนำยกเรื่องพวกนี้มาคุยกันอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็มันเป็นรสนิยมและความชอบส่วนตัวของแบบคนผู้ชายบางคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบพูดถึงเรื่องปัญหาสีปานมของแบบแฟนของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้ผู้หญิงแบบเกิดความไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นความชอบส่วนตัวของเขาด้วยของคุณผู้ชายหรือว่าของคุณผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยมันก็อยู่ที่รสนิยมส่วนตัวของเขาค่ะค่ะก็อย่างหนูกับเพื่อนนะคะก็จะเรียนมาทางด้านนี้เลยหนูกับเพื่อนก็จะได้รับหน้าที่ในการทำตำรับอันนี้เลยค่ะในการทำตัวผลิตภัณฑ์อันนี้เลย
ก็ในเบื้องต้นเราก็ศึกษาค่ะว่า ส่วนประกอบของเรานะคะก็มีความสำคัญยังไงช่วยปรับสีผิวได้อย่างไรทำงานอย่างไรค่ะแล้วก็ ในเรื่องของด้านตำรับนะคะว่าเราจะทำตำรับแล้วเราก็คิดสูตรทำแพคเกจจิ้ง ทำขึ้นมาให้เป็นเนื้อยังไง ให้มันเหมาะสมกับบริเวณปานนมอย่างไรค่ะ ส่วนผสมหลักของเรานะคะ ก็คือเป็นออร์แกนิกธรรมชาติ 100% ค่ะ ก็ส่วนผสมหลักของเรานะคะ ก็จะมี 1 คือกากถั่วเหลืองค่ะ แล้วก็มีกากกาแฟ แล้วก็มีน้ำมันรำข้าวค่ะ ซึ่ง3อย่างนี้นะคะ ก็จะช่วยปรับสีปานนมของเราค่ะ ให้ดูเรียบเนียนแล้วก็ขาวกระจ่างใสอมชมพูอย่างเป็นธรรมชาติ แล้วก็ไม่มีสารตกค้างค่ะ คือเราทำผลิตภัณฑ์ในรูปแบบของ stick ค่ะ เป็นแบบแท่งเพื่อที่จะให้สะดวกต่อการใช้งานค่ะ
การตั้งโจทย์ที่ก็ต้องตั้งโจทย์แบบที่น้องเขาพูดแหละว่ามันเป็น pain point ของผู้ใช้ไหมมากกว่านะครับแต่ว่าตอนนั้นวิธีคิดเราคือเราต้องมีอะไรอยู่ด้วยเราต้องมีของมากพอที่จะทำแล้วมันถ้าออกมาได้แล้วมันจะเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรของเราอะไรเงี้ยครับจริงๆน้องยังต้องเรียนหนึ่งอย่างนะฮะ จุดสำคัญคือเขากล้าที่จะมาก่อนมากกว่านะครับจริงๆทีมที่เป็นเด็ก cosmetic เนี่ยเด็กวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางเนี่ยมี3คน คนหนึ่งมา ต่อไม่ไหว drop อะไรซึ่งเราก็ไม่ได้ว่าอะไรถึงถือเป็นเรื่องปกติคือหนูไม่เข้าใจหนูยังไม่ได้เรียนอะไรเงี้ยซึ่งที่เหลือ2คนนี้โอเคถือว่าใจสู้ละเมื่อเทียบกับคณะอื่นเป็นปริญญาโทนะเป็นปี4ซึ่งเขามีงานอยู่ในมือแล้วนะฮะ
พวกเราคือเริ่มจากศูนย์ คือยังไม่รู้ว่ามันจะต้องใช้อะไรยังไง เราก็ต้องมองเห็นจากปัญหามาก่อน แล้วก็อย่างเราเรียนด้านเภสัชใช่ไหมคะ คือเรายังไม่รู้ในด้านของเรื่องธุรกิจเลยค่ะ ว่าเราต้องมองอย่างนักธุรกิจนักลงทุน เราไม่ได้มองที่เราแค่อยากจะทำค่ะ คือเราต้องมองตรงนั้นด้วยค่ะ แล้วก็ เรื่องการศึกษาส่วนผสมผลิตภัณฑ์ต่างๆ เราจะทำยังไงให้มันเป็นออร์แกนิกแท้ทำมาจากธรรมชาติ แล้วก็เจาะกลุ่มตลาด แล้วก็มีลูกค้าเป็นฐานรองรับค่ะ มองเห็นปัญหาก่อน แล้วเราก็ไปหา ว่าปัญหานี้มันเกิดจากอะไร แล้วเราก็สามารถแก้ปัญหาได้ แล้วก็มันจะช่วยให้เราเป็นคนที่มีความกล้าแสดงออก กล้าพูด กล้าคิด กล้าทำ ทั้งที่เราอาจจะยังอายุไม่ถึงหรือว่ายังมีความรู้ไม่มากพอ แต่เราก็สามารถพัฒนาตนเองให้ได้ไปในจุดที่ตัวเองตั้งเป้าหมายไว้ค่ะ
จากการที่ได้ทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะก็ทำให้แบบว่า รู้เลยค่ะว่าแบบเราต้องศึกษาให้มากๆค่ะเพราะว่าแบบเรายังไม่รู้ว่าเกี่ยวกับอะไรเราก็ต้องแบบศึกษาให้มากๆศึกษาให้แบบให้รู้ลึกรู้จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันปัญหามันเรื่องปกติครับยังไงมันก็ต้องเกิดเราต้องมองว่า จะแก้มันยังไงเพราะบางทีถ้าเราซอยให้มันเป็นชิ้นเล็กลงแล้วอาจจะค่อยๆแก้ไปทีละชิ้นจะอาจจะง่ายกว่าครับเพราะว่าแต่ตอนมองพวกผลิตภัณฑ์นี้ก็เหมือนกันนะฮะ ตอนนั้นเราพยายามบอกว่าเราไม่ต้องแก้ปัญหาทุกอย่าง เราแก้ปัญหาบางอย่างให้กับใครบางคนก็พอครับอันนี้เป็นจุดตอนนั้นไอเดียคือประมาณนี้เลยเนาะแก้ปัญหาบางอย่างเท่านั้นให้กับใครบางคนก็พอ ปัญหาหัวนมดำไม่ใช่เป็นปัญหาของทุกคนนะครับ ผมก็ดำคนหลายหลายคนก็ดำอะไรแต่มันไม่เป็นปัญหาของเราแต่บางคนจะเป็นปัญหาเราหาตรงนั้นได้เจอแล้วก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับที่จริงมันเป็นการเวทีฝึกนะครับเวทีฝึกคัดคนของเราเองเพื่อไปแข่งกับมหาวิทยาลัยอื่นๆถ้าเราสามารถผ่านเวทีในระดับมหาวิทยาลัยได้แล้วก็ไปผ่านเวทีในระดับภาคได้แล้วจากนั้นไประดับประเทศได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เด็กเรา มักจะกลัว มหาวิทยาลัยใหญ่ๆพระมหาวิทยาลัยใหญ่ๆในกรุงเทพเนี่ยเห็นพวกนี้ก็กลัวทุกคนแหละครับนะฮะในขณะผมก็มองให้เราได้เปรียบ เราไปแข่งกับคนเก่งๆเก่งกว่าจะทำให้เราเก่งขึ้นครับ นะมหาลัยยิ่งใหญ่กว่าเรายิ่งมีชื่อเสียงกว่าเรายิ่งอยากไปแข่งด้วยนะครับมันจะทำให้เราฮึกเหิมนะครับพูดตรงผมจะกระตุ้นตลอดว่าเฮ้ยเราต้องสู้สิอะไรเงี้ย
ได้ให้หลาย ๆ อย่างค่ะ คือหนึ่งก็คือให้คำปรึกษาที่ดีค่ะ ก็คือเขาไม่ได้แบบว่าต้องทำอย่างนี้นะ ต้องทำอย่างนี้นะ แต่เขาจะบอกว่าเราควรทำอย่างไร แนวทางของเราควรไปทางไหน ควรปรับยังไงค่ะ แล้วก็ได้แบบได้เห็นของกลุ่มอื่น ได้เห็นของเพื่อนๆ พี่ ๆ นะคะ ที่มาอยู่ในโครงการด้วยกันก็เราก็สามารถนำข้อด้อยข้อดีของเขามาปรับปรุงในส่วนของเราด้วยค่ะ
ค่ะก็จากการเข้าร่วมโครงการนี้นะคะก็ทำให้แบบเรากล้าขึ้นเวทีกล้าพูดกล้าแสดงออกกล้าคิดก่อนอื่นต้องขอบคุณอาจารย์ค่ะขอบคุณเพื่อนค่ะที่ร่วมกันทำมากันตั้งแต่แรกค่ะแล้วก็ขอบคุณ พี่แล้วก็เพื่อนอีก2คนค่ะที่อยู่ในทีมเดียวกันจนทำให้แบบเรามีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็เราประสบความสำเร็จตรงนี้ค่ะแล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่จัดโครงการนี้ขึ้นมาค่ะถ้าไม่มีเขาก็เราก็อาจจะไม่ได้นำเสนอผลงานของเราค่ะ
หนูเป็นคนที่ชอบในเครื่องสำอางอยู่แล้ว แล้วก็เครื่องสำอางเนี่ยก็คืออยู่ในชีวิตประจำวันของทุกคนอยู่แล้ว ในเรื่องบุคคลที่ศึกษาด้านนี้ก็ยังมีน้อย แล้วถ้าเราจบไปเราก็สามารถ พัฒนา แล้วสามารถทำให้ชีวิตเราก็ ประสบความสำเร็จได้
ก็อย่างที่เพื่อนบอกค่ะว่าเครื่องสำอางค่ะเราใช้ในชีวิตประจำวันกันอยู่แล้วไม่มีใครที่ไม่ใช้ใช่ไหมคะเรา ก็มองเห็นถึงตรงนี้ค่ะก็เลยเลือกที่จะมาศึกษาในทางด้านนี้ค่ะ